งานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮาไปนั่งเบิ่งบุญสวงเฮือ
เพลงนี้จบแล้วแข่งเลยนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
นัดกันมันมา
ชุมชนหนึ่งชุมชนสองเตรียมตัวนักกีฬาเลยนะครับชุมชนละสิบคนชายห้าหญิงห้านะครับ
ยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเต้นห่วงหา อาวรยามนอนก็กอดหมอนเฮ็ดหนาว บอกเคยลืมมากระถิน เทิงกินสะตอฟักใหญ่ อยากกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใจมากกะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอ
อ่าทั้งสองชุมชนนะครับเอาโควิดดับเครื่องก่อนครับ
สิโวยวายยังเด้ ว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด้คิดฮอดผู้บ่าวจากกัน
อ่าพายุจวบยุใส่ท่านคุณเลี้ยนตามมานะไปจวบวงจันทร์เนี่ยมาภาคบอลเนี่ยนะไปจวบวงจันทร์น่ะ ได้ยินว่าตอนนี้อยู่สมุทรปราการนะท่านโทรมาแล้ว
ว่าสองเฮานัดกันมันมา ทำอาย ยังดังก้อง
อ่าป๋าแจ่มครับป๋าแจ่มอยู่ไหนมาภาคด้วยนะครับป๋าแจ่ม ท่านอำพรพิรมไกรพัฒน์นะครับป๋าแจ่ม มาอัดฉีดฟุตบอลลูกละร้อยสองร้อยอีกแล้ว
กอดหมอนเฮ็ดนา
ใครเจอป๋าแจ่มนะครับบอกมาที่กองอำนวยการด้วยครับตอนนี้ไม่ว่างนะครับไม่มีใครเลย ภารกิจเดี๋ยวท่านจะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามท่านกลับนะครับ ท่านมาเปิดท่านเพิ่งเดินทางไปเมื่อกี้นะครับ อาเชิญเลยครับแม่บ้านชุมชนหนึ่งที่แพ้เพิ่นเด้แต่ว่าเบิ่งแล้วชุมชนหนึ่งได้หลายกว่าอยู่เนี่ยเนาะ ชุมชนสองชุมชนสองนับแล้วได้สี่คนหนึ่งเนี่ยเนาะ เดี๋ยวไปนี่มีแต่ชุมชนหนึ่งหมด ชุมชนสองของผู้ช่วยยอดได้แล้วห้าคน อันที่เหลืออยู่ใส่บทบนน่ะอิ่มตำมะฮงเตี่ย ไปจุกขนมเส้น
ยามนอนก็กอดหมอนเฮ็ดนา บอกเคยลืมมากระถิน เทิงกินสะตอฟักใหญ่ อยากกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย
สามนาทีห้านาทีก็หมดแล้วนะครับ อ้าวสีเหลืองแก้ขึ้นไม่ได้ด้วยสีเหลืองอ่ะ เอานักเรียนเอา scoreboard ไปไว้ด้านโน้นนะตรงข้ามเออเด็กชาย เอา scoreboard ไปไว้ตรงนู้นลูก เอาเรื่อยๆยก scoreboard ไปไว้หน้ากองในการเลยยกไปแป๊บเดียวอ้าวโอ้ได้หกศูนย์เลยตีน่ะ อ่าไปไว้ตรงเส้นกลางเลยลูก scoreboard ตอนนี้ ตอนนี้สีเขียวนำหกศูนย์แล้วว่าสั้นว่าแม่นี่ดีสีมาไว้เถอะ
เรียนดีเลยสิ
อ้าวสี สีเขียวนำไปแล้วห้าศูนย์หรือหกศูนย์ สีเหลืองจะแก้คืนได้ไหมสีเหลืองอ่ะ
ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย พบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีไผ
เลย เอาหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วคุณครูวัชรพลบอกว่าหมดเวลาแล้ว ผลการแข่งขันนะครับปรากฏว่า สีเขียวชนะหกศูนย์นะครับ เดี๋ยวรอรับรางวัลตอนตอนปิดเลยนะครับ เอาปหนึ่งสองสามนะครับเตรียมตัวเลยนะครับบอลผสม ระหว่าง บอลในชั้น ต้นนะครับปหนึ่งถึงปสามเตรียมตัวเลยบอลผสมนะครับบอล ผสม มาแล้วครับชุมชนสอง นำโดยคุณเดชดำรง ดำรงเดช เอามาให้เราผู้หญิงไปแล้วเลยชุมชนสองอ่ะสุดท้ายมาแล้วเหลือผู้หญิงมา อ้าวลลิตารับน้ำเที่ยงเร็วนำทีมมา พญาตาลไปใส่คือบอกพญาตาลมามือเนี่ย ครบเลยเตี่ย แล้วมาฟังมาฟังกรรมการที่บอกด้วยครับมันดีจริง
ระหว่างชุมชนที่หนึ่งกับชุมชนที่สอง เอ่อ ดอก ดอกคือกันครับดอกไหนดอกไหน อ่ะพร้อม ด้านไหนก็ได้ครับดอกไปทางไหนนะ ลูกๆออกจากสนามนะครับมันใหญ่มากนะเนี่ย ระวัง เอาส่งให้ถูกคู่ด้วยนะครับถูกทีมด้วยนะครับเสื้อสีเดียวกันเนี่ยลงนะ ไม่ต้องช่วยเข็นนะครับไปเข็นไปเลย
ไปแล้วครับไปแล้วตอนนี้ชุมชนหนึ่งนำแล้วนะครับชุมชนหนึ่งนำแล้ว ชุมชนหนึ่งนำแล้ว เอาชุมชนสองเล่นหน่อยครับคุณดำรงเดชเร็วๆ โอ้ดำรงเดชตามไปแล้วดำรงเดชตามไปแล้วไปแล้วคุณสุพิกาไปแล้วนะครับเอาเร็วๆเอาเร็วๆอาชุมชนหนึ่งตามอยู่นะครับตอนนี้ชุมชนหนึ่งนำอยู่นะครับ โอ้ยใหญ่มันล่มนะใหญ่มันล่มเราขึ้นยาก เสียงมาเลยเสียงตอนนี้คุณเสียงน้อยมาแล้ว อย่าลักเหรียญเด้อต้องเข่าในกวยเด้อ ผู้ใดรับโล่จะลองว่าฟ้าวเด้อ ตามมาแล้วชุมชนหนึ่งตามมาแล้ว อามาแล้วครับมาแล้วเร็วๆหน่อยชุมชนสองกำลังเล่นมาแล้ว เออชุมชนสองรับลูกละเออชุมชนหนึ่งเข้าใช้ไปแล้วนะครับชนะไปแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว กำลังมันเจีย เออคือครับแต่ว่า อ่าชุมชนหนึ่งนะ เอาแค่ตัวไหนมันคือหลักเสาแต่บ้าเนี่ย เอาคุณครูว่ายืนอยู่หันแต่ว่ามันยืนไปซื้อเด้แล่นเตะพร้อม โอ้ยแบกสีเหลืองแม่ว่ามันเสาละเนี่ย
พี่น้องเอ๋ยมันมาสุขอยู่ในวงฟ้ามีตั้งแต่
เอาเลยเอาเลย ช่วยหน้าไปไหนใส่ไปทั้งนั้นละ
กินเหล้าเมาเบียร์เมาแล้วก็ฟอน คนมาสู่ละ
อ่าน้องแอมดูบอลด้วยน้องแอมเขาจะไปเตะเข้าประตูเจ้าของอะไรเนี่ยน่ะไปยืนเฝ้าอยู่หัน
ผู้สาวไตเบิดบ้านบ่เสียดายเท่าเหล่าเฮีย คันได้เข้าหมู่เรา คันได้เข้าหมู่เบียร์ลูกกับเมียอยู่บ้านกี่เกลือก่อนกะสร้างมันเด้อ สั่นดอกหวา